วันนี้เราจะมาลองอาหารที่เซเว่นกันนะคะ นี่ นี่คือเออมันเป็นอะไรเนี่ย เป็นน้ำน้ำอ่ะ ที่แรกคิดว่าเป็นข้าว ที่ไหนได้ไม่ใช่ แล้วก็เลยเอานี่มาเพิ่มกะว่าจะมาซดคู่กัน ที่ไหนได้เป็นน้ำทั้งคู่เลย นี่น่าจะเหมือนจะเป็นข้าวต้มอะไรสักอย่าง ขอเวลาแกะแป๊บ อืม กลิ่นเครื่องเทศลอยมาเลยค่ะ มันเหมือนจะเป็นซุปอะไรสักอย่าง แล้วก็เหมือนจะมีแบบเพื่อสุขภาพอะ มี มีเนื้อ เนื้อปลา นะคะ เยอะมาร้อนๆเลยอะ อืม ไม่ใช่ปลาค่ะ ไก่ อืม เหมือนจะเผ็ดแต่ไม่เผ็ดนะคะ มันรสชาติกลมกล่อม สงสัยคงกินอันเดียวนี่แหละ อีกอันนึงคงเก็บไว้กิน <laughs> ตอนเย็น มีถั่วลันเตา มีผักสารพัดเลยค่ะ อยู่ข้างล่าง ข้างล่างเนี่ยค่ะ ผสมกับข้าว แล้วก็บรอกโคลี ข้าวโพด อืม อะไรอีกนะ เหมือนจะมีอะไรนะ มะเขือเทศด้วยอ่ะ เหมือนเป็นซุปมะเขือเทศหรือเปล่าอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวอ่านแปลภาษาดูว่ามันแปลว่าอะไร โอเค มามากัน วันนี้เราจะไปตึกไทเปวันโอวันนะคะ จะไปหาเสี่ยวหลงเปากิน ดูดิแบงค์ปิดแล้วใช่ไหมเนี่ย ทำไมมีคนนั่งอยู่ข้างใน เหมือนแบงค์ไทยเลย โอเค ตรงต่อไป แยกไฟแดงใหญ่ก่อนที่จะถึงไทเปวันโอวัน แยกใหญ่มาก ทุกคน นู่นไทเปวันโอวันอยู่นู่นค่ะ เราจะมุ่งหน้าไปทางนี้นะคะ นู่นไง จุดหมายของเราทุกคน ชินก็จะอยู่ตรงข้ามกับโซเชียลนะคะ ส่วนนี้เป็นไทเป International Convention Center โรงแรมนี้ก็อยู่ติดเลยค่ะ จำได้ว่าปีที่แล้วมากับแม่นู่น อยู่ตรงนู้นน่ะ ยืนเบียดเสียดผู้คน <laughs> เดี๋ยวปีนี้เรารู้ทำเลละ ตอนนี้เราอยู่รถไฟฟ้าใต้ดินแล้วนะคะ นู่นเรามาจากทางนี้ เราก็จะเดินหน้าไปทางนี้เพื่อจะไป World Trade Center หรือว่า Taipei หนึ่งร้อยเอ็ด ตอนนี้ก็ทุ่มสิบสี่ตามเวลาท้องถิ่น แต่เมืองไทยก็น่าจะสักหกโมงได้อะ ผู้คนเขากำลังกลับบ้านกลับช่องกันค่ะ Go ที่นี่นะคะ ปีที่แล้วจำได้มากับแม่ ทำแว่นตาหายแถวๆนี้แหละ หาไม่เจอ แว่น progressive ด้วยอะ <laughs> เสียดายชิบเป่ง <laughs> จากรถไฟฟ้าใต้ดินมาแล้วหรือว่า ลงมาใต้ดินแล้วอะค่ะ ถ้ามาตามป้ายเนี่ยนะคะ ทางออกที่สี่ไทเปวันโอวัน ลูกศรชี้ไปทางขวาตรงนี้ แต่ข้างหน้าเรามีบันไดเลื่อน ไป มาแล้วค่ะ นี่ ดินไตฟุงเราจะออกเสียงถูกไหมเนี่ย <laughs> นี่ค่ะ เสี่ยวหลงเปาร้านชื่อดังนะคะ ที่เรามุ่งหน้ามาณตอนนี้นู่นน่ะไทเปวันโอวันอยู่ข้างบนนู้นนะ สูงมาก วันนั้นก็ พาแม่มานั่งรอแถวนี้แหละ <laughs> อย่างกับคนไร้บ้านแต่คนเขาก็นั่งกันเต็มเลยนะ สุดท้ายก็โดนไล่ออกไปนู่น นอกถนนข้างนอกเพราะว่าบริเวณนี้มันจะเป็นพลุพุ่งออกมา จะได้กินไหมไม่รู้วันนี้เพราะดูคนก็เยอะอยู่นะ ถ่ายรูปไปก่อนนะ แล้วเสี่ยวหลงเปาตัวน้อย ดูคิวข้างในค่ะ คิวข้างใน ผู้คน ก็เลย วันนั้นมากับแม่ก็คิวตึ้มอย่างนี้เหมือนกันนะ แต่วันนั้นเป็นวันสิ้นปี นี่มันยังไม่สิ้นปีเลยแฮะ ไปไปดูกัน ทุกคนคะ วันนี้เรา เต็มแล้วค่ะ เราไม่ได้จองล่วงหน้า มีแต่สั่งกลับบ้านนะคะ ของเขาเป็นชื่อดังของประจำไต้หวันเลยนะ พนักงานก็บอกว่าพรุ่งนี้ให้มารับคิว เข้ากินตอนสิบโมงครึ่ง ตอนนี้เป็นคนที่สั่งกลับบ้าน พรุ่งนี้ละกัน พรุ่งนี้เราว่าง เราตื่นแต่เช้าเราจะมารอคิว ดูอะไรเล่นๆไปก่อนแล้วค่อยเดินกลับ หาอะไรติดไม้ติดมือซะหน่อย นี่ค่ะ ไต้หวัน Top สิบ Choice มี everything เต็มไปหมดเลยสิงคโปร์ <laughs> ไต้หวัน must buy ตรงเนี้ยอันนี้เขาบอก must buy ค่ะ แต่ขนมทั้งนั้นเลยอะ อืม มีอะไรเอ่ยอะไรเยอะแยะหมดเลยอะ นี่อันนี้ ซื้อไปคราวที่แล้วผู้ทำงานเขาบอกว่าอร่อย <laughs> ต้องซื้อไปเส้นเขาอีกนะคะเพื่อนๆที่ทำงานทั้งหลายแหล่ เนี่ย เยอะมาก อืมอันนี้ Sugar and Spice นี่ number one จริงๆด้วยไม่น่าล่ะ อร่อยสะดุ้ง อ๋อ โอ้มีข้างในอีกนะ นี่คืออะไรอ่ะ เหมือนจะเป็น ทองม้วน <laughs> มันก็เหมือนทองม้วนจริงๆนั่นแหละ <laughs> มีรสชานมด้วยนะ จริง ตรงนี้ไงเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันก็จะมีรสรสด้วยเป็นรสชานมด้วย นี่ก็ไม่รู้ตัวอะไร Coffee Nut อันนี้ก็จะพรีเมียมขึ้นมาอีกหน่อย ซื้อวันนี้กับซื้อพรุ่งนี้ นี่ซื้อเขาบอกว่าต้องซื้อต้องซื้อนั่นไงบอกต้องซื้อ <laughs> ต้องซื้อ กล่องนี้ก็น่าจะสักสองร้อยห้าสิบ บาทไทยได้นะสองร้อยสี่สิบเหรียญไต้หวันนะคะ มีทั้งหมดหนึ่งสองมีหกชิ้น กล่องนี้ หกร้อยสี่สิบเหรียญก็ตีไปสักหกร้อยห้าสิบบาท ตีกลมๆเลยอาจจะมี ขึ้นลงบ้างแล้วแต่เรทเนาะ ส่วนอันนี้เป็นอะไร ผู้หญิงไทเป ตรงข้ามนี้คือร้านชานะคะทุกคน คือแบบโอ้โหมีชาที่หรูมากดูสิ ก็ขึ้นไปแบบ อืม อ๋อจริงๆมันคือขวดใส่ชาใส่ ใส่ชา นี่ไงมีมีมี ใส่ด้วยเก้าร้อยเหรียญ ของเขาคงจะอร่อยเพราะว่าแพง นี่อะไร ชูการ์ฟีน่า ร้านขนมหวานเหรอหรือว่าร้านอะไรวะ ชูการ์ฟีน่ามันคือ คืออะไรชูการ์ฟีน่าอู้ขนมหวานจริงด้วยค่ะลูกกวาดทั้งหลายเลย ตายแล้วฉันหลงมาในดงอะไรแบบนี้เนี่ย โอ้ยแหล่งเพิ่มพลังงาน เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่าเนาะไปหาอะไรกินใกล้ๆบ้านก่อนพักผ่อนสำหรับพรุ่งนี้แล้วค่อยมาลุยเสี่ยวหลงเปาใหม่ เดี๋ยวออกไปดูข้างหน้าไปถ่ายรูปสวยๆกับแสงไฟข้างหน้าที่เขาจัดไว้ให้ก่อนแล้วค่อยกลับบ้านกันดีกว่าค่ะ นี่ เข้าไปใกล้ได้อะ นี่คือ Xinyi Road Exit ซินอี้หรือซินยี่นี่แหละ ออกกัน ออกค่ะ เปิดประตูให้ฉันด้วย เย่ออกมาแล้ว อืม เนี่ยเราจะมาถ่ายรูปกับแม่เมื่อปีที่แล้วตรงนี้นะคะ นี่คือข้างด้านหน้าตึก Taipei วันโอวันนะคะ เดี๋ยวเอากล้องขึ้นก่อน โอ้ยมีฝนแบบเม็ดปรอยๆนะปรอยบางๆ นี่ก็คือมานั่งรอ แล้วก็โดนเขาไล่ไปเรื่อยๆ ขยับไป ขยับไป โดน เขาก็ไล่ให้เราขยับไปเรื่อยๆ มีควันอะไรออกมาจากข้างบนยอดตึก ไทเปวันโอวันเนาะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นควันไหมเนี่ยเป็นฟุ้งๆเนี่ย ตรงปลายยอดตึกเลยอะ